ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้เป็น 4 ท่าโยคะโยคะโฟลว์ง่ายๆนะคะ เน้นการยืดหยุ่นนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากท่าโต๊ะเลย ก้าวเท้าขวาไปตรงกลางระหว่างมือวางหลังเท้าซ้ายลงที่พื้นค่ะ หายใจเข้าพนมมือ หายใจออกบิดตัวทวิตไปทาง เอาศอกซ้ายขัดเข่าขวาค่ะ หายใจเข้า หายใจออก 3 2 1 ยกตัวขึ้นสูงค่ะ หายใจออกวางเท้า ขวาลง ตั้งเท้าขวาชี้ขึ้นหาเพดานนะคะ หายใจเข้ายืดตัวไปด้านหน้า หายใจออกพับตัวกลับลง พับตัว เอาศีรษะเหมือนจะเอาศีรษะไปแตะกับหัวเข่านะคะ ค้างไว้ 3 2 1 ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ทีนี้พับเท้าซ้ายพับเท้าขวาไปที่พีเจียนค่ะ หายใจเข้าที่คว่ำสะโพก ซ้ายลงนะคะ หายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆพับตัวค่ะ 1ใครวางหน้าผากที่พื้นได้วางนะคะ หรือไม่ไหวก็ตั้งศอกไว้ที่พื้นได้ค่ะ แล้วก็ยืดลำตัวขึ้นได้ค่ะ 3 2 1 ค่อยๆเดินมือกลับมาช้าๆค่ะ แล้ววางข้อศอก เอามือซ้ายเข้ามา ตั้งฉากกับหัวเข่านะคะ แล้วเอื้อมมือขวาไป หน้าขาซ้ายค่ะ 1 2 3 4 5 หายใจออกเราวางมือขวาเป็นรูปถ้วยค่ะ ช่วยทรงตัวเฉยๆนะคะ ศอกซ้าย 1 ออปชั่น ให้วางใกล้ๆฝ่าเท้าแค่นี้พอ ถ้าใครไหววางไปที่ฝ่าเท้าซ้ายนะคะ พนม หายใจออก แล้วบิด 1 2 3 4 5 วางค่ะ ยกปลายเท้าซ้ายขึ้นแล้ว จับไว้ค่ะแล้วดึงเท้าเข้ามาหาตัวแบบนี้นะคะ1 2 3 4 5ค่ะ ดึงไป เอาปลายเท้าไปที่ข้อพับ ศอกซ้ายค่ะ ยกข้อศอกขวาไปประสานกับมือซ้ายค่ะ มองไปด้านหน้าค่ะ1 2 3 4 5คลายมือค่ะ นี่กลับไปที่ท่า downward facing dog ค่ะ เกร็งท้องเข่าอกค่ะ ติดพื้น หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นค่ะ เป็นท่างูนะคะ หายใจเข้าลึกหายใจออกยาว ไปตรงกลางระหว่างมือวางเข่าขวาลงนะคะ หายใจเข้าพนมมือค่ะหายใจออกขัด ศอกขวาไปที่เข่าซ้ายค่ะ พยายามดันหน้าอก ให้ มือที่พนมกันอยู่ตรงกลางหน้าอกนะคะ1 2 3 4 5กลับมาตรงกลางค่ะ ทีนี้ตั้งปลายเท้าซ้ายขึ้นนะคะ เอามือ ค่อมเท้าซ้ายเลยค่ะ หายใจเข้าหายใจออกค่อยๆก้ม หน้าผากลงหาหัวเข่านะคะค้างไว้3 2 1เอามาตรงกลางค่ะแล้ว ตวัดเท้าซ้ายไปที่ปลายแมทค่ะ ไปที่มือขวาค่ะแล้วคว่ำ สะโพกขวาลงนะคะหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆเดินมือไปด้านหน้าค่ะ ค้างไว้3 2 1แล้วค่อยๆยกศีรษะขึ้นแล้ววางศอกลงแบบนี้นะคะ เอาแขนขวา วาง ขนานกันกับเท้าซ้ายนะคะ แล้วเอื้อมมือซ้ายมาจับที่หน้าขาขวาค่ะ บิดลำตัวมองข้ามไหล่ซ้ายค่ะ1 2 3 4 5 ทีนี้ตั้งศอกขวาขึ้น option 1นะคะ option 2เอาวางที่ปลายเท้าซ้าย หายใจเข้าหายใจออกพนมมือบิดลำตัวมองข้ามไหล่ซ้ายขึ้นหาเพดานค่ะ 1 2 3 4 5ค่ะ คลายค่ะ ดึงเท้าขวามาหาลำตัวค่ะ จับที่ปลายเท้าค่ะหายใจเข้า หายใจออกดึงเท้าเข้าหาสะโพกค่ะ 1 2 3 4 5ทีนี้เอาปลายเท้าไปที่ข้อพับศอกขวาค่ะหายใจเข้าหายใจออกเอามือประสานกันไว้ด้านหลังท้ายทอยค่ะ 1 2 3 4 5ค่ะ คลายค่ะวางมือด้านหน้า ตั้งส้นเท้าซ้ายแล้วก้าวส้นเท้าซ้ายกลับไปเป็นแพลงโพสค่ะ แล้วยุบเข่าอกคางลงพื้นค่ะหายใจเข้า แล้วยก ลำตัวขึ้นเป็นท่างูนะคะ 3 2 1เป็นยังไงกันบ้างคะเป็น4ท่าง่ายๆลองฝึกกันดูนะคะหวังว่าทุกคนจะสามารถทำตามได้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ